ครับผม
แล้วก็ณตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือการรอหมายเรียก
ครับผม
เพราะฉะนั้นรอหมายเรียกจากสถานีตำรวจแน่นอนแต่ละคนไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับตำรวจมีหน้าที่ที่จะสืบสืบหาให้เขา ก็ต้องใช้ระยะเวลาแน่นอนแหละถ้าทุกคนได้รับหมายเรียกหนึ่งก็คือไปรายงานตัวตามหมายเรียก
ครับ
แล้วก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาก่อนว่าเขามีข้อกล่าวหาอะไรคุณบ้างแล้วเขาข้อข้อกล่าวหานั้นเรา
ครับ
เอ่อสามารถเตรียมหลักฐานอะไรขึ้นมาแย้งได้บ้าง
อือฮึครับ
แต่อย่าลืมนะคุณเอาตั้งสิบหกคนเลยใช่ไหม
ใช่
เอ้ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยตัวของมันเองแต่รอแป๊บหนึ่งเพราะว่าพี่เองเนี่ยพี่ยังไม่เห็นไม่ไม่เห็นตัวหมายเรียกไงว่าเขาแจ้งคดีข้อหาอะไร
เดี๋ยวผมส่งให้ครับ
มาตราไหน อ่าได้ได้
แล้วก็เอ่อเดี๋ยวนะ ทุกคน คือณตอนนี้เนาะ ด้วยความว่าเรารู้แล้วแหละว่าโอเคเขาแจ้งความเพื่อที่จะเอาเรื่องใช่ไหม มีคนจะฟ้องแม่จิ๊บก็น่าจะเป็นในเรื่องนี้ด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าคือเขาฟ้องแม่ด้วยหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าถ้างานนี้ถ้าฟ้องแม่ด้วยคือ
อ่าฮะ
ชาลีลุกแน่นอนทุกคนเขาไม่ไม่ปล่อยนิ่งนอนใจแน่นอนเพราะหนึ่งทำแม่เขาด้วยทำ เอฟ ซี เขาด้วยทุกคนก็รู้ว่าชาลีรัก เอฟ ซี แค่ไหนเดี๋ยวคิดว่ามันจะต้องได้มีการเรียงรายบุคคลแต่ที่สำคัญที่สุดทุกคน รบกวนทุกคนช่วยส่งหลักฐานที่ผู้หญิงคนนี้ได้กล่าวหา น้องชายเราหรือครอบครัวน้องชายเราที่เป็นคลิปเสียงเขาเองและเป็นเอ่อ เป็นข้อความหรืออักษรที่เขาพิมพ์ด้วยชื่อ ไอ ดี เขาเองนะครับทุกคน อันนี้ผมต้องขอรบกวนช่วยส่งมาให้ผมด้วย แล้วก็เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอ่อมันมีคนอัดไว้อยู่ครับคือแต่ยังไงต้องขอรบกวนหน่อยเดี๋ยวผมส่งให้น้องต่อนะครับช่วยส่งให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมส่งให้น้องต่อเพราะว่าหนึ่งมันเป็นหลักฐาน มันเป็นหลักฐานเกี่ยวกับว่าผู้หญิงคนนี้ได้กล่าวหาจริงแล้วสิ่งที่เขา เอ่อได้เขาเรียกว่าอะไรอะแจ้งความไปอะคือเนี่ยถ้ามันไม่ถ้าเรามีหลักฐานแย้งปุ๊บกลายเป็นว่าเขาแจ้งเท็จนะครับทุกคน อันนี้เราต้องช่วยช่วยกันกระจายข่าวแล้วถ้าใครมีหมายถึงที่บ้าน เกี่ยวกับที่โดนในคดีนี้ เอ่อรบกวนช่วย บอกคนคนนั้นหน่อย คนเจ้าของโพสต์หรือว่าคนที่ ในรายชื่อสิบหกคนน่ะบอกเขาหน่อยว่าคือถ้าเผื่อเขาได้หลักฐานน่ะก็คือเออไม่ใช่พูดถึงว่าถ้าเผื่อโดนคดีอะไรอ่ะเผื่อเผื่อเขาต้องการหลักฐานน่ะช่วยให้บอกผมหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานที่เพื่อนๆให้เนี่ยส่งเขาอีกทีนะครับ ทุกคน อันนี้เข้าใจนะเข้าใจตรงกันใช่ไหมผมอาจจะพูดแบบวกวนนิดนึงต้องขออภัยนะครับ เข้าใจใช่ไหมใครมีส่งมาเลยครับเป็นคลิปเสียงเป็นคลิปวิดีโอของผู้หญิงคนนั้นหรือแม้กระทั่งที่เขาไปพิมพ์อะไรว่าร้ายครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ คือช่วยช่วยช่วยส่งมาให้หน่อยโอเคไหม โอเคนะทุกคนนะเอาเอาเอาแบบนี้นะ ดีกว่านะ ถ้าเผื่อแม่โดนด้วยนะก็คือทุกคนเตรียมเลย คืองานนี้ผมคิดว่าน่าจะมาหากาบ อี พี สอง เพราะมันถึงขั้นฟ้องร้องกันแล้วจริงๆผมอยากให้น้องทำตั้งนานแล้วด้วยจริงๆกลายเป็นว่าพอเราปล่อยให้เขาได้พูดให้เขาได้ด่าน้องให้เขาได้ด่าครอบครัวแล้วมันเหลิงไงทุกคนเพราะด้วยอะไรเพราะด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขามีแบ็คข้างหลังแบ็คข้างหลังก็คือพวกยายข้างบ้านอยู่ มันก็เลยทำให้เขากล้าที่จะเหิมเกิมและเล่นใหญ่ขนาดนี้ ในเมื่อเขาจะใช้กฎหมายกับพวกเรา เราก็ต้องใช้กฎหมายกับเขาบ้าง คิดเถอะว่า
อ่ะ
เขาคิดว่าชาลีไม่ฟ้องใครอันนี้ก็จริงไงแต่ณตอนนี้คือถ้าแม่เขาโดนด้วย เอฟ ซี โดนด้วยผมคิดว่ายังไงชาลีไม่นิ่งนอนใจแน่นอนครับผม
อ่าเห็นเห็นมีบอกว่าไปไปฟ้องไปแช่งครอบครัว เอฟ ซี เลยไปด่าสวนเลยจะฟ้องสิบหกคนรบกวนอ่าแคปแคปโพสต์นี้ให้ผมหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมเอาไปถามอ่าผบผบนเลย ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเลย
รู้สึกว่าเขาเขาเขาเนี่ยเขาฟ้องที่สนประชาชื่นมั้งครับผมผมไม่แน่ใจ
สนประชาชื่นบกน ห้าหรือเปล่า น่าจะเป็นเป็นบกนห้านะ
เอ๊ะคนนี้เหมือนจะป่วนนะคุณสันดานเนี่ยเดี๋ยวผมกรุณาส่งสายการบินฟรีให้คุณไปเที่ยวรอบโลกไม่มีวันกลับนะครับ ไปละ
เดี๋ยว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 เอาเอาโพสต์นั้นมาให้หน่อยเดี๋ยวผมเอาไปถามผบผผบชน นครบาลห้าเลย
เดี๋ยวผมส่งอันนี้ให้ท่านประธานก่อนดีกว่าที่เกี่ยวกับ มีการมีการแจ้งอ่ะ
อ่าส่งส่งให้หน่อยส่งให้หน่อย คืออย่างนี้อย่างที่ผมบอกเออเขาเลือกวิธีการใช้ใช้ช่องทางในเรื่องของสถานีตำรวจเพราะฉะนั้นเมื่อคุณแจ้งความร้องทุกข์นะครับ ได้ เดี๋ยว ถ้าโพสต์นั้นน่ะมันไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่าว่าเป็นใครนะครับเดี๋ยวจะไปเข้าดูโปรไฟล์แล้วมีอะไรที่เป็นผิดผิดกฎหมายไหม ไม่ว่าจะเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดู แล้วจะไปดูซิว่ามึงผิดกฎหมายไหมถ้ามึงผิดกฎหมายก็เจอกันหน่อยแค่นั้นแหละ คุณไปด่า ไปแช่งครอบครัวเขาแล้วมีคนไปด่า อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
คือใครมีหลักฐานอย่าลืมนะครับ ที่ผู้หญิงคนนี้ได้กล่าวหาด้วยคลิปเสียงหรือว่าคำพูดของเขาหรือว่าคลิปวิดีโอหรือว่าที่เขาไปโพสต์ไปเม้นต์น่ะของผู้หญิงคนนี้ช่วยส่งให้พวกเราหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นหลักฐานชั้นดีในการที่เราจะได้ช่วยเหลือเพื่อนๆเราและก็ได้ช่วยเหลือคือครอบครอบครัวครอบครัวน้องเราด้วยนะครับ ครอบครัวน้องชาลีด้วย คุณอีอีใจเย็นๆ <laughs> พิมพ์อะไรระวังตอนนี้ต้องเรา save save ตัวเองนะครับทุกคน พยายามไม่ไปคอมเมนต์หรือพาดพิงใครดีที่สุด เขาอยากจะพิมพ์เขาอยากจะด่าอะไรปล่อยเขา เราเก็บหลักฐานอย่างเดียวทุกคน
ตุ๊ก
จริงๆด่าทั้งคู่เท่ากับทะเลาะวิวาท
หนึ่งอ่ะ ตุ๊ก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 หนึ่งหนึ่งได้ข้อมูลมาจากไหนครับ
ไหน ขอดูหน่อย
เนี่ยลองไล่ดูไล่ดู
ไลฟ์หายแล้วครับ ไลฟ์ใครเหรอครับ
ไม่ไม่เขาบอกว่าแม่จี๊ดฟ้องแล้วนี่ครับ เห็นแม่จี๊ดฟ้องแล้วนี่ครับเนี่ย ทุกคนก็เลยแท็กถาม
เดี๋ยว
รู้มาจากไหน
เห็นว่าแม่จีนฟ้องแล้วนี่ครับ เป็นคำพูดของชาลีแต่เรายังไม่มีหลักฐานจริงๆว่าแม่ฟ้องหรือเปล่าไง ทุกคนใจเย็นนะ เพราะว่ารู้สึกว่าที่ว่าเมื่อเช้าตอนแปดโมงของเมื่อวานก่อนอะที่น้องออกมาไลฟ์อะน้องได้พูดคำหนึ่งอะ ใช่ไหม ว่าน้องได้พูดคำหนึ่งว่าอะไรนะ อะไรเกี่ยวกับฟ้องเนี่ยแหละ ว่าโดนแม่ฟ้องอะน้องพูดคำเนี้ย ผมจับใจความได้แค่เนี้ย
ไม่อันไหนที่ไม่ชัดเจนอะก็ไม่อยากให้ไปพิมพ์บอก
อืม
คนอื่นๆมันจะเข้าใจผิด
เอาเป็นว่ารอรอดูก่อน ถ้าเรามีหลักฐานเอกสารจริงๆอ่ะ มีคนแคปลงแอปฟ้าว่าแม่ฟ้องจริงเหรออย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมคุณชาลีพอเจต ไทยรัฐแฟนใช่ไหมครับผม ใช่ค่ะ ช่วยส่งให้หน่อยได้ไหมครับ ช่วยส่งให้หน่อยได้ไหมครับ ใครเป็นอ๋อน้องพูดว่าใครเป็นผู้โชคดีแค่นี้ไม่ใช่เหรอคะไม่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 มีคำว่าฟ้องนี่ด้วย ไม่ไม่มีคำว่าฟ้องด้วยทุกคน ลองไปหาดูคลิปชาลีอะ ที่ชาลีพูดเมื่อ เอ่อ ใครเห็นในแอปฟ้าช่วยส่งข้อมูลให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมว่าได้มีนะ ผมฟังอยู่ ไอ้คำว่าใครเป็นผู้โชคดีที่จะโดนแม่ฟ้องเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ใจเย็น ผมไม่แน่ใจว่าผมหูเพี้ยนหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าผมได้ยินประมาณนั้นเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ใจเย็นๆนะ
ขออนุญาต
ใจเย็น
ขออนุญาตก่อน
ๆคุณเคก็เริ่มตึงแล้ว
<laughs> ใจเย็นคุณหมีควายเสริมได้นะครับคุณหมีควายเชิญเสริมได้เลยครับผม ผมดูข้อมูลผมแป๊บ
อ๋อครับ ก็ก็อย่างอย่างที่พูดอะครับผมก็ไม่อยากให้พวกเรา เข้าไปด่าถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเห็นคอมเมนต์ที่มันไม่ดีก็แฮชแท็กแบบขอให้มีความสุขอย่างนี้ก็ได้ครับก็ปั่นในหัวหมุนกันไปข้างหนึ่งเลย เพราะว่าถ้าเราไปด่าเขาก็จะเป็นหลักฐานของเขาด้วย มันมันไม่สนุก
ใช่
ขึ้นไปนั่งหน้าศาลหรือว่าอะไรเงี้ยมันเสียเวลาชีวิตมาก
เดี๋ยวนะทุกคนมันต้องไล่ช่วยพูดให้ผมก่อนครับผมใครก็ได้ในห้องอะช่วยพูดให้ก่อน ผมไล่ดูไอ้นี้อยู่
ครับ
ใจเย็นทุกคน
อย่างอย่างที่ที่ผมบอกอะครับส่วนตัวผมเองผมก็เคยเคยทำ เรื่องจะฟ้องคนอื่นเหมือนกันแต่สุดท้ายผมก็ต้องปัดตกไปเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเสียเวลาชีวิต แล้วก็มันมีค่าส่วนต่างที่จะต้องจ่าย อะไรเงี้ยมันทำให้มัน สิ่งที่เราได้มามันไม่คุ้มอะ
อ๋อขอบคุณครับคุณโฟ
นอกจากผมจะมีทนายส่วนตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันน่าจะอยู่ในกลุ่มเราอะ เหมียวลองเช็คหลังบ้านให้หน่อย มันมีคลิปหนึ่งอะที่พูดเรื่องเนี้ยในหลังบ้านอะ
อ่าผมเช็คไม่แน่ใจว่าแต่มันอยู่ในคอมเมนต์นะในคอมเมนต์ของ ช่องพี่คิงเนี่ยนะ
ครับ
เอ่อมีคนบอกว่าชาลีไม่ได้ฟ้องแต่ว่าการด่าถึงครอบครัวที่ว่าแช่งครอบครัวเขาอะพี่สาวเขาน่าจะให้ ทนายดำเนินการละ เพราะเล่นถึงครอบครัว
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวสักครู่ เก้าห้าหนึ่ง สักครู่สักครู่ทุกคนผมพยายามเข้า Facebook นี้อีกเครื่องหนึ่งอยู่
ส่วนตัวผมมองว่าถ้าสมมติว่า น้องน้องชายฟ้องจริงๆเนี่ยอย่างชาลีฟ้องจริงๆโหผมว่าน่าจะเยอะมากๆเลยฮะ เพราะเห็นเห็นก็เคยบอกเนี่ยว่าทั้งข้อความส่วนตัวเอ่ยอะไรเอ่ยเต็มไปหมด
อือฮึ
น่าจะเยอะเยอะมาก
อีกเครื่องอยู่ดีๆเน็ตก็มีปัญหาเว้ย สักครู่นะคะทุกคน ระหว่างรอที่ผมหาคลิปให้พวกคุณฟัง ผมให้ฟังอันนี้ก่อน สักครู่สักครู่ ว่าครอบครัวเขาอาจฟ้องผมคิดว่าคือจริงๆเขาตั้งใจจะไอ้นี่มาตลอดอยู่แล้วทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตได้อะ คือเขาตั้งใจที่จะ ไม่งั้นน่ะไม่ออกมาพยายามหาข้อมูลหรอกจริงๆเพราะผมคือหนึ่งในนั้นที่ส่งข้อมูลให้ทางบ้านนู้นเขา
คิดว่ามึงจะแสดงอะไรกันได้ขนาดนั้นวะ
อันนี้คลิปใครเสียงใคร
มึงต้องแสดงกันหมดอ่ะเอาพูดตรงมึงจะมาโทษแล้วคนนี้แสดงคนนี้แสดงทั้งครอบครัวนั่นแหละหมดอ่ะถ้าคุณจะคิดว่าจะแสดงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
อุ้ยขอบคุณคุณโมโม่ครับ
ไว้จะยิ้มนะขยี้จะ จริงๆวันนั้นพี่เบิร์ดไปพี่เบิร์ดก็รู้สึกสลดสังเวชนะแบบ
เอ้ยสำเร็จแล้วเพชร
มองไปแบบ
เดี๋ยวนะ มัน มันสั้นๆแค่นี้เหรอ
ใช่ครับมันเป็นคลิปสั้น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันมีคลิป เดี๋ยวผมหาก่อน อันเนี้ยอันนี้อันนี้ก็ถือว่าอุ้ยขอบคุณคุณโมโม่ครับขอบคุณนะครับผม อันนั้นมันเป็น quest อัตโนมัติอะไอ้ข้างบนนะอันนั้นผมไม่ได้เนี่ยนะผมตั้งอัตโนมัติไว้ มันจะต้องหา เฮ้ยมันอยู่ในห้องนั้นว่ะ ไอ้มันมันอยู่หลังบ้านอะแกต้องไปลองดูอะ เหมียวต้องลองดูในหลังบ้านอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใจเย็นใจ